ซึ่งตอนนี้นะคะในหัวข้อเสวนาของเราค่ะ โอกาสทองของผู้ประกอบการแฟรนไชส์โดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้า โดยวันนี้ค่ะเราจะพบกับผู้ประกอบการทั้ง สาม ท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เชิญนั่งได้เลยนะคะสำหรับผู้เข้าเยี่ยมชมงานทุกท่านค่ะ เชิญนั่งเชิญนั่งได้เลยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะเรายังมีในส่วนของแนะนำต่างๆนะคะ แล้วก็กิจกรรมต่างๆ อีกมากมายในส่วนของโซนเวทีกลางนั่นเองค่ะ และเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็รอแล้วนะคะ เฟรมเช่นกันค่ะ ก็รอเช่นเดียวกันนะคะ ที่อยากจะร่วมพูดคุยแล้วก็เสวนากับผู้ประกอบการทั้ง สาม ท่านค่ะ ในลำดับถัดไปค่ะ ขอเรียนเชิญ คุณธีรวุฒิพานิชศาสตร์ตัวแทนจากบริษัทร่ำรวยแบรนด์จำกัด ขอเรียนเชิญ ดรวรงค์ศรีภูตระกูลค่ะ ซี อี โอ และผู้ก่อตั้ง Match Talent by ดรหญิง และขอเรียนเชิญค่ะ นายแพทย์ทันปกรณ์เวคีค่ะ ผู้บริหาร ซี อี โอ รากาเซนะคะ ขึ้นสู่ด้านบนเวทีค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้ง สาม ท่านด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญนั่งได้เลยค่ะ สวัสดีทั้ง สาม ท่านด้วยนะคะ ขออนุญาตนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เดี๋ยวให้ทั้ง สาม ท่านนะคะ แนะนำกันก่อนค่ะสำหรับธุรกิจค่ะ เริ่มต้นที่ท่านแรกได้เลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมธีรวุฒิพานิสารนะครับเป็นตัวแทนในนามของบริษัทร่ำรวยแบรนด์จำกัด ครับผม
ค่ะ
เราเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายอาหารรวมถึงให้บริการร้านอาหารนะครับ
อ่า
ก็เราจะมีทั้งหมดสองแบรนด์ก็คือร่ำรวยเย็นตาโฟนะครับตัวนี้จะผลิตและจำหน่ายซอสอบวุ้นเส้นแล้วก็ชุดอบวุ้นเส้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ปัจจุบันเองมีร้านอาหารที่ใช้ตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่ค่อนข้างเยอะ
อ่า
นะครับแล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งจะเป็นร่ำรวยเย็นตาโฟครับ
ค่ะ
เราก็จะเป็นร้านอาหารประเภทก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเป็นเย็นตาโฟนะครับ
อืม
signature ของเราเนี่ยคือจะเป็นตัวซอสเย็นตาโฟ
อ่าที่พิเศษ
ตัวนี้จะเป็นจะเป็นซอส homemade สูตรต้นตำรับเลยครับอร่อยแบบไม่ต้องปรุง
โอ้น่าทานมากเลยนะคะ
ครับผม
วันนี้มาออกบูธด้วยไหมคะ
มาครับอยู่ ดี ศูนย์ ห้า อยู่โซน ดี บี ดี มุมมุมนู้นเลยครับครับผม
อ๋อ มุมนู้นเลย
ได้ครับ
ดี ศูนย์ ห้า นะคะเดี๋ยวแวะไป
ใช่ครับ
เดี๋ยวแวะไปค่ะ
โอเคได้ครับปัจจุบันเราเองมีสาขาทั้งหมด ยี่สิบแปด สาขานะครับก็เราจะขยายสาขาด้วยการขายในส่วนของรูปแบบแฟรนไชส์ครับครับผมโอเคครับ
ค่ะ อืม ทั้งหมด ยี่สิบห้า สาขานะคะก็
ครับผม
ฝากไว้ด้วยนะคะ ท่านถัดไปค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายแพทย์ทัศน์ประกรณ์นะครับหรือหมออีคิวนะครับผม
ค่ะ
เอ่อวันนี้มาในนามของรูปแบบแฟรนไชส์เกาหลีนะครับชานมเกาหลีลากาเสะครับผมถ้าใครเดินผ่านไปผ่านมาในบูธของ
อืม
ดี วี ดี นะครับ ดีที่ ยี่สิบเจ็ด สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับผมแล้วก็ชานมของเรานะครับเป็นชานมที่ต้นตำรับต้นตำรับเป็นของไทยแต่วัตถุดิบออกสไตล์เกาหลีนะครับก็ประมาณ
อ่า
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นวัตถุดิบที่ import เข้ามาทั้งหมดเลยนะครับ
อืม
แล้วก็กว่าจะมาเป็นลากาเสะได้นะครับเราใช้
ค่ะ
เอ่อตอนเนี้ยเจ็ดปีที่ก่อตั้งมาแต่แต่ใช่ครับแต่แต่ระยะเวลาในการคิดค้นสูตรห้าปีกว่าจะสำเร็จ
โอ้เจ็ดปีแล้วค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าเราค่อนข้างใช้เวลา
ครับ
แล้วก็คิดค้นว่าสูตรนี้แหละที่สุดแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็เนื่องจากธุรกิจที่เราทำและตัวบุคลากรเองด้วยเกี่ยวกับทำงานเกี่ยวกับทางด้านสาธารณสุขทางการแพทย์ด้วยเพราะฉะนั้นวัตถุดิบทุกอย่างที่เรานำมาใช้ไม่ว่าจะเป็นตัวเซรั่มเองเราจะเป็นตัวเซรั่มที่เป็นโมเลกุลเดี่ยวคำว่าโมเลกุลเดี่ยวคือเราอาจจะเคยได้ยินคำว่าพันธะเดี่ยวกับพันธะคู่ในน้ำมันพืชนะครับเพราะฉะนั้นโมเลกุลเดี่ยวจะไม่จับตัวเป็นคู่เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะอ้วนไม่มีเลยในสำหรับแบรนด์เรานะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ่า อุ๊ยตอบโจทย์กับยุคใหม่มากๆ เพราะว่ายุคนี้ใครๆก็เล็งเห็นถึงสุขภาพ
ใช่ครับแล้วก็เรานำโซเชียลมีเดียเข้ามาประยุกต์ใช้ในตอนนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ขายดีประจำเดือนกำลังคิดค้นขึ้นมาใหม่ตัวนี้จะเป็นส้มครีมชีสเป็นชาข้างล่างจะเป็นส้มสดข้างบนจะเป็นครีมชีสที่บอกว่าก็คือไม่อ้วนส้มเนี่ยเราได้ผูกพันธมิตรกับเกษตรกรทางภาคเหนือไม่ว่าจะเป็นสุโขทัยแล้วก็ฝางที่เชียงใหม่อันนี้เราเออเหมือนช่วยให้เกษตรกรผู้ปลูกส้มมีรายได้ด้วยนะครับเพราะประเด็นหลักแล้วแล้วเราต้องการน้ำส้มแล้วก็เนื้อส้มเราไม่ได้ต้องการผลส้ม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อา
ครับผม
เป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ ก็น่าสนใจค่ะ แล้วก็อยากลองอีกเช่นเดียวกันนะคะขอบคุณมากค่ะหมออีคิวท่านถัดไปเลยค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ ดรหญิงนะคะ ดรวรงศรีภูตกูลค่ะ เด็กๆจะเรียกว่าครูพี่หญิงนะคะ หญิงเปิดธุรกิจ Math Talent by ดรหญิงนะคะ สถาบันสอนให้เด็กเก่งอย่างมีความสุขแบบคิดเป็นภาพค่ะ
อื
เด็กของเรานะคะจะเรียนผ่านเกมของเล่นกิจกรรม
ม
ให้น้องอะเข้าใจพื้นฐานของวิชานั้นๆค่ะ พอเด็กเข้าใจแล้วเด็กก็จะมีความสุข แล้วเด็กก็จะรู้สึกว่าอะไรยากๆเนี่ยเขาจะทำได้จาก
ค่ะ
จาก success story นะคะ ที่สุดท้ายกลายเป็นที่หนึ่งของห้องเยอะมากค่ะ
โอ้โฮ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถาบันที่ปั้นน้องๆมาเยอะมาก
ใช่ค่ะ ของเราเปิดมาทั้งหมดนะคะ สิบเอ็ด ปี โดยปีแรกเนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ แล้วเราก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
จนเนี่ยค่ะ ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย ทุกสถาบันรัฐบาลสั่งปิดทั้งหมด เราต้องทำยังไง
ค่ะ
เพราะของเราอะเด็กเล็ก สามถึงสิบห้า ปีใช่ไหมคะเราได้มีการสอนออนไลน์ขึ้นมาเอ่อโรงเรียนแรกของประเทศไทย
อืม ค่ะ
ไม่ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ
อ๋อ
สอนออนไลน์เนี่ย เราอะต้องการให้สาขาเนี่ยไปต่อได้ เราเลยพัฒนาวิชาวิทยาศาสตร์ขึ้นมา
ค่ะ อา
พัฒนาวิชา coding ขึ้นมา
ค่ะ
ที่สำคัญเราทำแอปพลิเคชันที่คณิตคิดเป็นภาพ โดยได้รับทุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ
อืม
เอ็น ไอ เอ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ในช่วงโควิดต้องขอบคุณโควิดนะ
ค่ะ
ที่ทำให้เราได้พัฒนาอะไรเยอะแยะมากมาย เรายังพัฒนาหลักสูตรวิธีการสอนให้ไปสอนในโรงเรียนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเอ่อในช่วงกลางวันหรือว่าหลังเลิกเรียนด้วย เขาเรียกว่า
ค่ะ
after school ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในโรงเรียนอินเตอร์ทั้งหมดค่ะ แล้วเราก็เติบโตมาเรื่อยๆนะคะ จนปีนี้เราได้มีการขยายสาขาค่ะไปในอาเซียน โดยเรากำลังจะเปิดในสิงหาคมนี้นะคะ
ค่ะ
ที่ประเทศเพื่อนบ้านนครหลวงเวียงจันทน์ประเทศลาว
อ่า
แล้วก็กำลังจะเปิดที่มะนิลาฟิลิปปินส์ค่ะ
อ๋อ เปิดที่มะนิลาฟิลิปปินส์ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็น่าสนใจค่ะ ถามกันต่อนะคะ ขออนุญาตถามกันต่อ คือแต่ละท่านเนี่ยธุรกิจเนี่ยจะแตกต่างกันเลย ทั้งธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มนะคะ รวมไปถึงธุรกิจทางด้านการศึกษาค่ะ ทีนี้อยากจะสอบถามเป็นไอเดียให้สำหรับทุกท่านนะคะว่าทำเลแบบไหนคะถึงจะเหมาะสมสำหรับธุรกิจแฟรนไชส์ค่ะ ท่านไหนตอบก่อนได้เลยนะคะ เชิญเลยค่ะ
โอเคครับ ด้วยความที่ของเราเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ค่ะ
ก็ทำเลที่เหมาะก็คือเป็นทำเลที่มีผู้คนพลุกพล่าน
อื
ก็พวกอ่าร้านสะดวกซื้อปั๊มน้ำมันหรือว่าห้างสรรพสินค้า
ม ห้างสรรพสินค้าหรือใกล้ๆกับมหาลัยโรงเรียนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่เลยครับครับผม
อ่า
ครับผม
ครับผมสำหรับลากาเสะนะครับจริงๆพื้นที่ของเราแบ่งอยู่เป็นสองส่วนนะครับจะเป็นออนไลน์
ค่ะ
แต่ตรงนี้เราจะใช้ส่วนในคำว่าแลนเพราะเราจะไม่ใช้คำว่าออฟไลน์คำออฟไลน์มันจะผูกขาดกับคำว่าตั้งขายหน้าร้านเท่านั้น
ค่ะ อ
แต่คำว่า land คือพื้นที่เช่าที่ของตัวเอง
ื ม ค่ะ
เราสามารถนำสื่อโซเชียลมีเดียเข้ามาประยุกต์ใช้
อ่า ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook หรือเพจหรือ Instagram อื่นๆมาใช้นะครับ แล้วก็ทำเลที่เหมาะสมเนี่ยก็จะอยู่ที่แหล่งชุมชนนะครับ
ค่ะ
ร้านสะดวกซื้อถ้าใครสำหรับผู้ประกอบการใหม่ที่คิดว่าเอ๊ะการหา
อืม
location มันยากเหลือเกิน ให้เล็งร้านสะดวกซื้อครับ
อ่า
เขาเปิดที่ไหนเราเปิดตรงนั้นเลยนะครับง่ายดีสำหรับผู้ประกอบการใหม่นะอันนี้อันนี้ผมแนะนำนะครับ
<laughs>
แล้วก็สามารถมองเห็นง่าย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่มีต้นไม้บัง ไม่มีเสาไฟฟ้าบัง ไม่มีสะพานลอยบัง เปิดไฟให้สว่างคนจะได้เห็นนะครับ
ค่ะ
และพื้นที่นั้นต้องเป็นพื้นที่สะอาด ไม่ใช่อยู่ใกล้ถังขยะ แล้วหนูวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่เหมาะสมนะครับผม
อ่า
แล้วก็ปลอดภัยด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่ซื้อไปแล้วโจรวิ่งราวนี่ก็ก็ไม่ดีนะครับผม
อ่ะ ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยค่ะ
ครับ แต่ถ้าใครไม่มีบริเวณพื้นที่เช่าที่ผมบอกแต่ตอนแรกทำออนไลน์อยู่ที่บ้านก็ได้ครับ มี ไลน์ แมน มี Grab แล้วก็มีเออวงในนะครับเนาะแต่รัศมีพวกนี้บอก
ค่ะ
trick ให้นิดนึงต้องไม่เกิน สิบถึงสิบห้า กิโล
อื
เราได้กินพื้นที่รอบข้างทั้งหมดเลยครับ
ม อ่าน่าสนใจนะคะก็สำหรับใครนะคะที่ บอกว่าเราเนี่ยเพิ่งเริ่มธุรกิจแฟรนไชส์นะคะมองหาสถานที่ที่คนพลุกพล่าน แต่เน้นความปลอดภัย และในยุคนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้มีเพียงแค่หน้าร้านอย่างเดียว เรามีในส่วนของออนไลน์ด้วย ก็สามารถเลือกกันได้นะคะ ถัดมาเลยค่ะสำหรับดรหญิงค่ะ
อ่าสำหรับหญิงนะคะ เริ่มต้นเนี่ยค่ะหญิงเปิดสาขาแรกที่สยามสแควร์ก่อนนะคะ สาขาแรกน้องใหม่เลย
อืม
ยอดขายเดือนแรก หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท หนึ่ง ปียอดขายมากกว่า สิบ ล้านบาท
โอ้โห
อันเนี้ยเป็นสาขาที่ตัวเองทำ
ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ มีผู้ปกครองมาขอซื้อแฟรนไชส์อ่ะทีนี้คำถามคือเราอะจะขายที่ไหน
ค่ะ
อันเนี้ยเป็นคำถามที่ลูกค้าถามอยู่แล้วนะคะคำตอบคือมีสองส่วน
ค่ะ
ส่วนที่หนึ่งเราต้องรู้ว่าลูกค้าเราอะเป็นใครก่อน
อืม
เราต้องวิเคราะห์ให้ชัดถ้าเราวิเคราะห์ลูกค้าเราชัด คือเราเดินต่อง่าย ลูกค้าของหญิงคือหนึ่งเด็กโรงเรียนอินเตอร์
ค่ะ อ่า
สองเด็กโรงเรียนสองภาษา
ค่ะ
เราชัดลูกค้าแล้ว
ค่ะ
นะคะ อันดับถัดมาเราถามลูกค้าเลยว่าเขาอยากให้เราเปิดที่ไหน
อ๋อ
หญิงได้มีการทำ research กับผู้ปกครองที่สยามสแควร์ค่ะทำวิจัยว่าถ้า Math Talent ขยายต่อ อยากให้เปิดที่ไหน
ค่ะ
อ่ะถัดมาลูกค้าเนี่ยนะคะบอกว่าอยากให้เปิดที่พาราไดซ์พาร์คก่อน เพราะว่าแถวนั้นจะมีโรงเรียนคอนคอร์เดียน
อืม
โรงเรียนอินเตอร์ค่อนข้างเยอะ แล้วเราขยายสาขาไปเปิดตรงนั้น อันเนี้ยธุรกิจเราไม่ว่าเปิดตรงไหนก็สำเร็จเพราะลูกค้าบอก
ค่ะ อ่า ก็อีกหนึ่งธุรกิจนะคะที่เราเริ่มต้นก่อน เริ่มต้นในแหล่งที่บอกว่าเป็นแลนด์มาร์คของกรุงเทพก่อนนั่นก็คือสยาม
ใช่ ค่ะ
จากนั้นค่ะก็ทำการ research เนาะทีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่น่าสนใจนะคะ
ใช่
เพราะว่าเราต้องดู target ของเราว่า target ของเราเนี่ยกลุ่มเป้าหมายของเราเป็นใครนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ถามความคิดเห็น ตรงนี้เฟมชอบมากเลยเนาะเพราะว่าเราทำงานแบบนี้นะ อีกหนึ่งความสำคัญที่เราต้องคำนึงก็คือการบริการนะคะ ดังนั้นก็ต้องถามความพึงพอใจของลูกค้าว่าอยากให้เราไปตรงไหนนะคะ ก็เป็นไอเดียดีๆนะคะค่ะ
และส่วนมากของหญิงอะค่ะก็จะเปิดโซนการศึกษา เช่นในเซ็นทรัลตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ
อ่าค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลฟิวเจอร์พาร์คที่มีโซน education นะคะเรียนคณิตเสร็จไปเรียน coding เรียน coding เสร็จไปเรียนดนตรี เรียนดนตรีเสร็จไปเรียนบัลเล่ต์อย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ค่ะ
อันเนี้ยคือเราจะขายได้ อันเนี้ยคือทำเลที่ดีที่สุด มีคนบอกว่าแพงอยู่บนห้าง แพงเดือนหนึ่งค่าเช่าเป็นแสนเลยคำตอบคืออย่ามองว่าเราเสียอะไร ให้มองว่าเราได้อะไร
อืมเป็นอีกหนึ่งข้อคิดดีๆค่ะ
จริง
อย่ามองว่าเราเสียอะไร ให้มองว่าเราได้อะไรจากตรงนั้นอ่าจดเลยนะคะเผื่อท่านไหนที่อยากทำธุรกิจค่ะ <laughs> ต่อได้เลยนะคะ ถามกันต่อค่ะ อยากทราบนะคะว่าข้อคิดสำหรับคนที่ต้องการซื้อแฟรนไชส์แบบนี้ค่ะ หรือแบบอย่างเฟรมเองเนี้ยก็มีความสนใจ อย่างเงี้ยค่ะ เราจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้างคะ
ครับผมก็ในส่วนโทษนะครับก็ในส่วนของคนที่สนใจแฟรนไชส์นะครับอย่างแรกเลยเนี่ยให้ให้ดูในส่วนของเรื่องเงินลงทุนก่อนนะครับ
อ่า
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเรามีเงินซื้อแฟรนไชส์ไปแล้วแล้วมันมันมันจบแค่นั้นเพราะจริงๆเราจะต้องมีเงินทุนสำรองสำหรับหมุนเวียนธุรกิจด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของแฟรนไชส์ที่จะซื้อเนี่ยอยากให้เป็นแฟรนไชส์ที่แบบว่าเราชอบเราสนใจแล้วก็อยากทำมันจริงๆ
อื ม ค่ะ
แล้วก็ดูในส่วนของทำเล ข้อสัญญาต่างๆว่ามีอะไรที่เราไม่สบายใจหรืออะไรก็คุยกันให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะต้องอยู่กันยาวๆก็คืออยากให้ดูตรงนี้ไว้ก่อนครับผม
อื ม ค่ะ อ่าก็คำนึงอย่างแรกก็
ครับผม
budget ก่อนเลย
ใช่ครับ
ที่เรามีนะคะ แล้วก็เงินลงทุนเราก็ต้องมีเงินสำรองด้วยค่ะ
ใช่ ใช่ครับครับผม
ค่ะ แล้วหมออีคิวล่ะคะ
ของผมเหรอครับเออสำหรับคนที่จะเป็นสตาร์ทอัพใหม่นะครับ คนน้องๆนักศึกษาหรือว่าใครก็ตามที่กำลังหาอาชีพใหม่อาชีพเสริม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสนใจธุรกิจแฟรนไชส์จริง ๆ สิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือความมั่นคงของแบรนด์
อืมค่ะ
เป็นไปไม่ได้ที่ใครจะเดินเข้ามาซื้อแฟรนไชส์แล้วอีกหนึ่งปีเจ๊ง
อืมใช่ค่ะ
อันนี้เราสามารถเข้าไปดูประวัติของบริษัทเขาได้ในกรมพัฒนาธุรกิจหรือ ดี บี ดี Warehouse เข้าไปดูก่อนว่าบริษัทที่เราจะซื้อน่ะมีความน่าเชื่อถือขนาดไหน
ค่ะ
มีความมั่นคงทางการเงินขนาดไหน เปิดมาแล้วกี่ปี มีชื่อเสียงไหม และจำนวนสาขาปัจจุบันมีกี่สาขา
ค่ะ
อย่างลากาเซอย่างลากาเซเองทุกวันนี้มีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสาม สาขา
โอ้โห เยอะมาก
แล้วที่ผ่านมาที่ไปเพิ่งออกงานมาเราก็ได้เพิ่มอีก ห้า สาขานะครับผม
ว้าว
แล้วก็อีกอันหนึงก็คือกำไรต่อหน่วย เราขายเท่าไหร่ แล้วเราจะได้ margin กี่เปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วที่เราซื้อเข้าไปเราจะคืนทุนเมื่อไหร่ อันเนี้ยนักธุรกิจหรือคนที่กำลังจะลงทุนควรจะคิดข้อนี้ด้วย
ค่ะ อ่า
ไม่ใช่ว่าลงทุนไปแสนหนึ่งแล้วอีกสิบปีขาดทุน เอ๊ะเราเอาเงินหนึ่งแสนไปทำอย่างอื่นดีหรือเปล่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่น่าคิดนะครับ
อ่า
แล้วก็กระแสความนิยมครับ ทุกวันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าโซเชียลมีเดีย TikTok Facebook หรืออะไรก็ตามไม่มีความสำคัญ มีความสำคัญมากๆ ธุรกิจที่เราจะซื้อแฟรนไชส์ที่เราจะซื้อมีความเหมาะสม แล้วก็เราชอบไหม แล้วเราจะทำเราซื้อไปแล้วเราจะเล่นกระแสอะไรให้เราขายได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ค่าแฟรนไชส์ด้วยว่า cost ที่เราซื้อไปเท่าไหร่ แล้วการบริหารจัดการของบริษัทหรือแฟรนไชส์แฟรนไชส์ซอร์นะครับนั้นๆเป็นยังไงเขาดูแลเราดีไหมมีระบบบริหารจัดการยังไง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ระบบการบริการไม่ว่าจะเป็นการประเมินคุณภาพ การตรวจสอบสาขาหรือรูปแบบร้านหรือรูปแบบเออผลิตภัณฑ์ แล้วก็ระบบจัดสต็อกเป็นยังไง ว่ามีปัญหาหรือเปล่าวันนี้เป็นส่วนสำคัญมากๆเลยครับ
ค่ะ อืม ก็ต้องคำนึงถึงความมั่นคงก่อน ตรงนี้ก็เราต้องดูความมั่นคงของแบรนด์ก่อนนะคะ จากนั้นก็ไม่ใช่ว่าลงทุนอย่างเดียว ก็ต้องคำนึงถึงผลกำไรด้วยนะคะ ก็ฝากไว้ค่ะ สำหรับดรหญิงล่ะคะ
อ่าสำหรับหญิงนะคะ อันดับหนึ่ง ถ้าเราจะทำธุรกิจแฟรนไชส์ให้ถามตัวเองก่อนว่าเราชอบมันจริงๆไหม
อืม
อ่าอย่างเช่นหญิงธุรกิจการศึกษาเนี่ยถ้าคนมาซื้อแฟรนไชส์กับหญิงเนี่ยอันดับหนึ่งคุณแม่เดินเข้ามาปุ๊บ ผู้ปกครองสนใจทดลองเอ่อผู้ปกครองสนใจแฟรนไชส์
ค่ะ
ให้ไปดูก่อนเลยว่าชอบจริงๆไหมให้ลูกมาเรียนกับหญิงก่อน
ค่ะ
สามเดือน ชอบไหม
อ๋อ
ชอบระบบหญิงจริงๆไหมถ้าชอบค่อยขาย
อื
ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไร
ม
อันนี้สำคัญเพราะว่าเราจะต้องรันธุรกิจด้วยกันเป็นอีกสิบปี
ค่ะ
นะคะ อันนี้อันดับที่หนึ่งอันที่สองให้ดูว่ามีเงินอยู่เท่าไหร่
อ่า
มีตังจริงๆอ่ะที่จะลงทุนอยู่ในธุรกิจเนี้ยเท่าไหร่โดยที่ไม่ต้องกู้นะ
ค่ะ
ถ้าธุรกิจทำกับหญิงอ่ะหญิงไม่อยากให้กู้เพราะมันจะมีดอกเบี้ยมีอะไรอีกเยอะ
ค่ะ
นะคะ แต่ถ้าคิดว่า cash flow ไหวจะกู้ run เงินมาหมุนก่อนก็โอเค
ค่ะ
นะคะ โดยธุรกิจของหญิงเนี่ยลงทุนเนี่ยค่าแฟรนไชส์คณิตศาสตร์ หนึ่งจุดห้า ล้าน หนึ่งจุดห้า ล้าน รวมให้ทุกอย่างแล้วอยู่ในนี้ ไม่ว่าค่าอุปกรณ์ค่า training การหาบุคลากรทุกอย่าง all in อยู่ในนี้
ค่ะ
ค่าก่อสร้างสูงที่สุด หนึ่งจุดห้า ล้าน อันนี้สูงสุดนะ
ค่ะ
รวมมาค่ะ ลงทุนประมาณ สาม ล้านอยู่กับหญิงนะคะ
อืม
ทีนี้รายรับต่อปีเท่าไหร่ เฉลี่ยต่อสาขาในกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ รายรับต่อปี ห้าจุดห้า ล้าน
อ่า
รายรับ ห้าจุดห้า ล้าน หัก royalty fee สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้กำไรประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้าน เพราะฉะนั้นของหญิงเนี่ยยี่สิบ ยี่สิบ เดือนคืนทุน
โอ้โห อันนี้คำนวณมาให้เลยนะคะเห็นชัดเจนมาก
เพราะฉะนั้นใช่ค่ะเพราะฉะนั้น กับการต่อสาขาของหญิงทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
ทุกสาขาที่อยู่กับหญิงคือต่อสัญญา ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ก็ทดลองก่อนได้
ทดลองก่อนได้หนึ่งถ้าเกิดจะซื้อ
ให้น้องๆหนูๆไปเรียน ค่ะ
ใช่ให้ลูกมาเรียนหรือคุณแม่มาอยู่เลยว่าชอบจริงๆไหม
ค่ะ อืม
ต้องรักในแบรนด์ค่ะสองดูเงินลงทุนสามดูว่าระยะเวลาคืนทุนเนี่ยกี่เดือนกี่ปีแล้วเรารับได้แค่ไหน
อืม ค่ะ ถามกันต่อนะคะ อย่างนี้ค่ะ อยากให้ทุกๆท่านนะคะ เชิญชวนผู้ชมค่ะ ที่ต้องการเป็น partner กับแต่ละแบรนด์ก่อน สมมติว่าอยากเป็น partner ในส่วนของท่านแรกค่ะ จะต้องทำยังไงบ้างคะ ถึงเราจะเข้ามาเป็น partner แล้วก็มาร่วมธุรกิจกันได้ค่ะ
โอเคครับ ก็ในส่วนของแบรนด์เรานะครับร่ำรวยเย็นตาโฟเนี่ยเราจะมีแฟรนไชส์ทั้งหมด สี่ รูปแบบ ก็คืออย่างที่เห็นเนี่ยจะเป็นแบบ
ค่ะ
kiosk ตัวนี้ขนาดสามคูณสามนะครับ
อืม
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบร้าน station นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นขนาดหกคูณสามซึ่งเป็นร้านติดแอร์ ตัวนี้นะครับจะมี สอง รูปแบบ เป็นร้านติดแอร์จะมีในส่วนของครัวกับที่นั่งเนี่ยแยกกัน
อื ม ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยนั่งได้ทั้งหมด สิบสาม ที่นั่งนะครับ
อืม
อ่าแล้วก็จะเป็นตัวในส่วนของ built-in ที่ไม่เกิน ห้าสิบ ตารางเมตรนะครับ ตัวนี้
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนนี้จะเป็น stand alone ในส่วน stand alone เนี่ยตอนนี้เราเปิดแล้วอยู่ที่สาขารังสิตคลองสองนะครับ ถ้าใครอยู่ใกล้ก็ไปแวะทานได้
ค่ะ
นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มีทำเลอยู่แล้วก็สามารถซื้อแฟรนไชส์ไปลงได้เลย แต่ถ้ายังไม่มีทำเลเนี่ยของเราสามารถลงได้ในปั๊มน้ำมัน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคาเทคปตทบางจาก
ค่ะ
ห้างโลตัสโลตัสเอ็กเพรสไทยวัสดุ คอมมูนิตี้ รวมถึงพื้นที่หน้าเซเว่นทุกสาขาของเราสามารถลงได้ทั่วประเทศ
อืม
และณปัจจุบันเองเนี่ยเราเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเพียงแบรนด์เดียวที่สามารถสั่งผ่านแอป เซเว่น Delivery ได้
ว้าว ไม่เคยทราบมาก่อนเลย
เชื่อ เชื่อว่าทุกคนเคยใช้แอป เซเว่น Delivery นะครับ ก็คือพอกดเข้าไปปุ๊บเลื่อนหาโลโก้ที่เป็นร่ำรวยเย็นตาโฟ
อ่าร่ำรวยเย็นตาโฟค่ะ
พอกดเข้าไปปุ๊บจะเจอ เมนูของเราก็สามารถสั่งแล้วก็นั่งรอที่บ้านได้เลย เดี๋ยวจะมีพนักงานเซเว่นไปเอาก๋วยเตี๋ยวร้อนๆจากแบรนด์ของเราไปส่งให้ถึงที่ที่บ้านเลยครับ
โอ้โหสะดวกมากเลยนะคะ
นะครับ แล้วก็สุดท้ายสำหรับคนที่มาดูงานแฟรนไชส์ในวันนี้นะครับ ทางแบรนด์ของเราเนี่ยร่วมกับทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้า แล้วก็ทางชี้ช่องรวย จัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่สนใจ ก็สามารถแวะไปชิมได้ที่บูธ ดี ศูนย์ ห้า
ค่ะ
จะอยู่หัวมุมทางนู้นนะครับ ไปคุยรายละเอียดไปสอบถามรายละเอียดได้ครับ มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับงานนี้โดยเฉพาะครับครับ
มีโปรพิเศษนะคะ ก็เข้าไปพูดคุยกันได้นะคะ กับคุณธีรวุฒิที่ร่ำรวยเย็นตาโฟค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ถัดมาค่ะ หมออีคิวค่ะ
ครับผม ครับ ก็เชิญชวนทุกคนนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกับลากาเสะนะครับผมก็วันนี้ในงานเรามีโปรโมชั่นขนาดเล็กนะครับ ปกติอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน แต่ถ้าจองในงานนี่เหลือ เก้าพันเก้าร้อย
โอ้โห ถูกมาก
ครับผมแล้วก็แบรนด์เราได้มาตรฐาน Franchise Standard ของกรมพัฒนาธุรกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนใครที่เอ่อคิดว่าไม่อยากใช้เงินตัวเอง เรามีบริการสินเชื่อจากธนาคารออมสิน
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับนี่ขอพูดชื่อนิดนึง สามารถไปยื่นสินเชื่อแล้วก็ไม่จำเป็นต้องควักเงินสักบาทเลยนะครับ อันนั้นเป็นปัญหาของเราที่เราจะจัดการกับธนาคารออมสินเองนะครับ
อืม เดี๋ยวเราจะช่วยเอง ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีเงินลงทุน
ใช่ครับและจริงๆเราก็มีหลายหลายไซต์ด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใครที่อยากทำธุรกิจจริง ๆ แล้วหาทำเลไม่ได้จริงๆ
ค่ะ
เรามีพื้นที่ในโรบินสันทุกสาขาทั่วประเทศไทย เรามีพื้นที่โลตัสทุกสาขาทั่วประเทศไทย
อ๋อ ค่ะ
และเราก็มีพื้นที่ของปั๊มบางจากทั่วประเทศไทยเหมือนกัน ถ้าคุณอยู่พื้นที่ตรงไหน
อืม
แล้วอยากได้แบรนด์ลากาเสะไปลง
ค่ะ
ติดต่อเรามาครับ วันนี้ เก้าพันเก้าร้อย เท่านั้น บูธเราอยู่ที่ ดี สองเจ็ด ของกรมพัฒนาธุรกิจ เงื่อนไขและรายละเอียดอื่นๆ เรามาคุยกัน มาชมมาชิมก่อนชิมฟรี ถ้าไม่อร่อยก็ไม่ต้องซื้อไปนะครับ อยากให้ทุกคนมาเป็นครอบครัวกันมาเป็นคนที่รักกันมาทำธุรกิจแล้วซื่อสัตย์ต่อกันอยู่กันไปนานๆ
อืม ค่ะ
มาเป็นครอบครัวเดียวกัน แต่ที่สำคัญเลยแบรนด์เราไม่มี จี พี ด้วยนะครับ
โอ้
ต่อสัญญาฟรีเหมือนกัน
ดีมากเลยค่ะ
นะครับ
เริ่มสนใจแล้วนะ
<laughs> ครับผม
<laughs> ก็ใครที่สนใจนะคะ ก็แวะไปได้ที่ลากาเสะค่ะ ไปพูดคุยกับหมออีคิวได้นะคะ ถัดมาค่ะสำหรับใครที่สนใจในส่วนของสถาบันการศึกษาค่ะ เดี๋ยวให้ดรหญิงแนะนำได้เลยค่ะ
ค่ะ แบรนด์ Math Talent Science Talent Coding Talent ของเราเนี่ยถือว่าเป็น international franchise อะนะคะ ที่เรามีทั้งในประเทศไทยแล้วก็มีในอาเซียนแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อถ้าใครเนี่ยอยากที่จะมาร่วมทำพัฒนาให้เด็กเก่งอย่างมีความสุขทั้งในประเทศไทยและทั้งในอาเซียนเนี่ย
ค่ะ
ติดต่อหญิงได้นะคะบูธอยู่ที่ ดี สามสิบสาม ของกรมพัฒนาธุรกิจค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะโปรโมชั่นฟรี สองแสน บาท
โอ้ฟรี สองแสน บาท นี่เป็นส่วนลดเลยเหรอคะ
เป็นเออของค่ะมูลค่าฟรีเพิ่มขึ้นมาอีก สองแสน บาท
โอ้เยอะมากนะคะ
เฉพาะงานนี้เท่านั้น
เฉพาะงานนี้เท่านั้นนะคะ ให้ตัดสินใจกันดีๆนะคะเผื่อใครที่แบบจริงๆ รู้สึกว่าสนใจมานานแล้ว
มัดจำแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น
ว้าว มัดจำหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ก็แวะไปได้นะคะ ไปหาดรหญิงได้เลยนะคะ ขอบคุณทั้ง สาม ท่านมากเลยนะคะ ที่วันนี้เนี่ยมาร่วมพูดคุยรวมถึงมาแนะนำด้วยนะคะ ในส่วนของข้อคิดเทคนิคต่างๆสำหรับคนที่มีความสนใจนะคะสำหรับธุรกิจแฟรนไชส์ตอนนี้ใครที่เข้ามาในงาน Smart SME Expo สองพันยี่สิบสี่ ของเราค่ะ และรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยมีความสนใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเปิดธุรกิจเล็กๆ เริ่มต้นจากเล็กๆก่อนนะคะ แล้วค่อยขยายก็ไปพูดคุยกับทั้ง สาม ท่านผู้ประกอบการได้เลย วันนี้ขอบคุณมากนะค
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผมครับ
เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยวันนี้นะคะ ก็เต็มที่กันนะคะ แบบจุใจเลยนะคะ หัวข้อของเราค่ะ โอกาสทองของผู้ประกอบการแฟรนไชส์โดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้านั่นเองนะคะ
ครับ
ขอบคุณทั้งสามท่านเดี๋ยวเชิญพักผ่อนด้านล่างได้เลยนะคะอ่าทีมงานของเรากระซิบบอกว่าวันนี้มีคูปองจาก สี่ ร้านมาแจกกันนะคะ เป็นคูปองฟรีเลยนะคะ มีร้านอ่ามิลทีนะคะ อันนี้เย็นตาโฟตีลังกาก๋วยเตี๋ยวกะลานะคะ แล้วก็มีในส่วนของอโลฮาน้ำปั่นอ่ะเดี๋ยวแจก สี่ รางวัลด้วยกัน รางวัลแรกเนี่ยเล่นเกมแบบง่ายมาก ชื่อว่าเกมของ สาม สิ่งนะคะ ขอให้คนที่มีของ สาม สิ่งที่เฟรมบอกเดินมาหน้าเวทีเลยนะคะ สิ่งแรกค่ะ ขอคนที่ใส่รองเท้าผ้าใบ อ่ายกเท้าขึ้นมาเลยนะพี่นี่สะดุ้งเลยนะ <laughs> อ่ะสิ่งที่สองนะคะ ขอคนที่มี นาฬิกาแต่ใส่เป็นนาฬิการูปแบบดิจิตอล อ่าเช่นแบบพวก Apple Watch อย่างนี้ได้หมดเลยนะคะอ่าเป็นรูปแบบดิจิตอลโทรศัพท์มือถือไม่เอานะ ต้องเป็นนาฬิกาข้อมือนะคะรองเท้าผ้าใบนาฬิกาข้อมืออ่ะใครมียกมือขึ้นหน่อย หนึ่งท่าน มีไหมคะสองท่านสองท่านนะคะ สองท่านเองเหรอ มีสองท่านเองนะ อ่ะ และสุดท้ายนะคะ ขอคนที่มี วันนี้วันมงคล ขอคนที่มี สีเขียว ในร่างกายตรงไหนก็ได้ เดินมาด้านหน้าได้เลยค่ะ มีไหมคะรองเท้าผ้าใบ นาฬิกาดิจิตอลสีเขียวอะไรก็ได้อยู่ที่ร่างกายนะคะ เดินมาได้เลยโทรศัพท์กางเกงนะคะ มีไหมเอ่ย มีใครมีไหมเอ่ย มีไหมมีไหม มาเดินมาได้เลย มาเลยค่ะ มาเดินเลย รับรางวัลนะคะ เดี๋ยวคนแรกที่ได้รางวัลเนี่ยพี่ให้เลือกก่อน ว่าจะเอาคูปองจากที่ไหน สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ อ่ามีครบนะคะ ขออนุญาตมีรองเท้าผ้าใบสีเขียวว้าวเป็นผู้ชายพกหวีด้วยเหรอ <laughs> วิโดนซ้อเลยนะคะอ่าเพื่อนๆช่วยเพื่อนๆช่วยแล้วก็ใส่นี่ใส่ Apple Watch เป็นนาฬิกาดิจิทัลนะคะ เดี๋ยวให้เลือกหนึ่งใบ เป็นคูปองร้านไหนก็ได้ที่เราอยากทาน โอเค น้องเลือกไปแล้วหนึ่งใบนะคะ ถ่ายรูปไหมคะ โอเคค่ะอ่ะ เดี๋ยวรวมทีเดียวเดี๋ยวลงด้านล่างก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ เกมที่สองค่ะ เราแจกกันต่อนะคะ เกมที่สองขอคนที่มีแบงค์ยี่สิบหยิบขึ้นมาเลยค่ะ ขอใบเดียวนะ แบงค์ยี่สิบหยิบขึ้นมาเลย ใบเดียวอ่ะ เดี๋ยวเราเล่นบิงโกกันง่าย ๆนะคะ เดี๋ยวเฟรมจะ run เลขนะคะ ไปเรื่อยๆ ใครที่มีครบเนี่ยยกมือขึ้นเลย เลขแรกค่ะ เป็นเลขหนึ่งเลขหนึ่งใครมียกมือขึ้น เลขหนึ่งนะคะ แบงค์ยี่สิบเอาแบงค์เดียวนะคะ ไม่เอาหลายใบ เลขที่สองค่ะ เป็นเลขเลขเก้าอ่ะหนึ่งเก้าเลขที่สามค่ะ เป็นเลขศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ค่ะ มีใครมีไหมคะ เชิญด้านหน้าเลยค่ะ ไวมาก เป็นบิงโกที่ไวมากหนึ่งเก้าศูนย์มีไหมเอ่ย ตรงไหนก็ได้ในแบงค์นะคะ อ่า เดี๋ยวเชิญด้านหน้าทั้งสองท่านเลยค่ะ ทั้งสองท่านเลยค่ะ เดี๋ยวแจกให้เลยทั้งสองท่าน เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวให้เลือกหนึ่งใบนะคะอ่าเชิญเลยค่ะ ทีมงานเช็คแล้วครบใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะ ให้เลือกหนึ่งใบค่ะ หนูนึกว่าจะส่งแบงค์ยี่สิบให้หนูซะอีก <laughs> อ่ะสุดท้ายขอเกี่ยวข้องกับงานสักนิดหนึ่งนะคะ มีแฮชแท็กสามแฮชแท็กขอสองแฮชแท็กตอบคำถามหน่อยว่ามาในงานวันนี้แล้วถ่ายรูปโพสต์ลงโซเชียลมีเดียแบบนี้แล้ว จะต้องติดแฮชแท็กว่าอะไรบ้างสำหรับงาน Smart SME Expo สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ มีใครตอบได้ไหมเอ่ย เชิญเลยค่ะ เชิญด้านหน้าได้เลยค่ะ ไวมากฟรูไวสุดนะคะ เชิญเลยค่ะ แม่ มีตัวใบอยู่ใกล้ๆ อะไรนะคะ ที่เดียวจบพบทางรวยค่ะแฮชแท็กที่สองค่ะ อ่า Smart SME Expo สองพันยี่สิบสี่ ถูกต้องค่ะนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวขอทุกคนนะคะที่ได้รางวัลเมื่อสักครู่นี้นะคะ เชิญถ่ายรูปร่วมกันกับเฟรมหน่อยค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญด้านบนเวทีเลยนะคะ มาเลยค่ะ ท่านไหนที่มาแล้วนะคะ ถ่ายรูปสวยๆ วันนี้ได้รูปไปก็อย่าลืมติดแฮชแท็กให้เราด้วยนะคะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันหน่อยนะคะ นี่โชว์นิดนึงวันนี้ได้คูปองแล้วนะคะ อย่าลืมไปทานกันนะคะ มาค่ะ กล้องอยู่ตรงนี้นะคะหนึ่งสองยิ้มค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณทั้ง สี่ ท่านมากเลยนะคะ วันนี้ขอให้ happy นะคะอ่าสำหรับใครที่มาในวันนี้ก็ต้อนรับทุกท่านด้วยนะคะ ในวันนี้ค่ะ Smart SME Expo สองพันยี่สิบสี่ ของเราเนี่ยเป็นศูนย์รวมธุรกิจแฟรนไชส์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีนะคะ งานของเราจัดวันที่ สอง แล้ว โดยเรามีทั้งหมด สิบ โซนด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเฟรมฝากไว้ด้วยนะคะ โซนแรกคือสตรีทฟู้ดโซนที่ สอง คือธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม โซนที่ สาม คือโซนธุรกิจน่าลงทุนค่ะ ถัดมาคือเทคโนโลยีค่ะ แล้วก็ vending machine โซนธุรกิจน่าลงทุน โซนภาครัฐและสถาบันการเงิน แล้วก็โซนเวทีกลางแบบนี้ ที่จะมีกิจกรรมดีๆ มาประชาสัมพันธ์รวมถึงแจกของรางวัล แล้วก็จะมีกิจกรรมเสวนานะคะในช่วงบ่ายอย่างต่อเนื่องค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีในส่วนของ Business Matching Workshop ททท Wellness and Healthcare ค่ะ ปีนี้เราจัดหนักจัดเต็มมากๆนะคะ บนพื้นที่กว่า หมื่น ตารางเมตรค่ะ ดังนั้นนะคะใครที่อยากจะมาร่วมกิจกรรมดีๆนะคะ มาในงานเดินให้ครบทุกโซนค่ะ เรายังเหลือหัวข้อเสวนาอีก สอง ช่วงด้วยกันนะคะ นั่นก็คือในส่วนของรวมเด็ดธุรกิจสตรีทฟู้ดโดยอ้วนนะ ชานมเพนกวินค่ะ บ่ายสามโมงตรงมีนัดกันถึงสามโมงสี่สิบห้านะคะ และอีกหนึ่งช่วงค่ะสำอ่าในส่วนของเสวนาอัปเกรดธุรกิจโตคูณร้อยด้วยระบบแฟรนไชส์นะคะ โดยดรวิชัยเจริญธรรมานนท์และอาจารย์ชานนท์มหาสิงห์ค่ะ จาก พี เอ็ม จี Academy สี่โมงตรงค่ะ จนถึงสี่โมงสี่สิบห้า นั่นเองนะคะ แต่ช่วงนี้ขอพักเสียงประชาสัมพันธ์ก่อน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในช่วงหน้าขอบคุณและ สวัสดีค่ะ